สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ITSKAEKAN เย้วันนี้นะคะ เก้จะพาทุกคนไปทำเล็บที่อเมริกากันค่ะ เล็บกุดแล้ว เอ้ย เล็บด้านเนี้ยกุดแล้วนะคะ น่าเกลียดมากเลย แล้วก็นี่กำเนี่ยมันน่าเกลียดอะก็ถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาเห็นด้วยว่าเอ้ยการทำเล็บที่อเมริกามันเป็นยังไงเอ้ยแตกต่างจากที่ไทยหรือเปล่า แล้วราคามันเท่าไหร่ แล้วก็จะมาเมาส์มอยเรื่องของการใช้เงินที่อเมริกานะคะ ในความคิดของเก้ใน experience ของเก้นะคะว่าการที่เรามาเป็น au pair เนี่ยเงินอ่ะมันพอกับการดำรงชีวิตที่อเมริกาหรอคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเมาส์กันนะคะ เก้ต้องไปทำเล็บแล้ว เพราะว่านัดเขาตอน9โมงครึ่งตอนนี้ผ่านมา 5 นาทียังมานั่งอัดคลิปอยู่หน้าร้านเขาอยู่เลย ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะคะ เป็นผีมากเลย คือช่วงนี้ใช้เงินเก่งมากอะทุกคน นี่นะคะร้านทำเล็บ JC 1สีไหนดีทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ได้เล็บใหม่แล้วค่ะทุกคนเล็บน่ารักไหมคะ ทุกคนน่ารักมากกุ๊กกิ๊กมากนะคะ ชุดนี้หมดไปทั้งหมด 43 ดอลนะคะ หรือว่า 1,200 บาทนะ เกตีแบบคูณ 30 ไป แล้วก็ให้ทิปเขาอีกประมาณ 300 ก็เสียไปทั้งหมด 1,500 บาท หรือว่า 50 ดอลลาร์นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะมานั่งเมาส์มอยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินที่เราได้รับจากการเป็นออแพร์มันเพียงพอจริงหรอที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา การมาเป็นออแพร์เนี่ยเราจะได้เงินทั้งหมด 195.75 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์นะคะทำงานไม่เกิน 45 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เราจะได้ทั้งหมด 195.75 ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าผิดก็เดี๋ยวจะแก้ ถ้าไม่ผิดก็ไม่แก้ แต่ว่าก็แล้วแต่ host family บาง host family บางรัฐ ก็จะได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าขั้นพื้นฐานแล้วอ่ะ การเป็น au pair เนี่ยจะได้ประมาณ 195.75 ประมาณนี้ เก้ได้ 200 ต่อสัปดาห์นะคะ ก็ตกประมาณ 2 3 6 ก็คือได้ 6,000 บาทไทยต่อสัปดาห์นะคะ ก็ถามว่าเยอะไหม ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็เยอะ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าค่าครองชีพที่ประเทศไทยแล้วก็อเมริกามันแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในแต่ละที่ในแต่ละอย่างในการค่าอาหารหรือว่าค่าข้าวของเครื่องใช้เนี่ยมันก็จะแพงขึ้นตามค่าครองชีพที่เราได้รับเหมือนกันเนาะถ้ายังไงก็ตามแต่นะคะ เก้จะบอกเลยว่าการมาเป็นออแพร์คุณก็ยังมีเงินเก็บ คุณก็ยังมีเงินทำอะไรก็ได้ที่ ที่คุณอยากทำอ่ะ คือถ้าคุณรู้จักการบริหารเงิน การจัดการเงินอะไรเงี้ย คนไทยบางคนเนี่ยก็ต้องส่งเงินกลับบ้านใช่ไหมคะ กลับบ้านส่งเงินให้ที่บ้านให้พ่อให้แม่ หรือว่าบางคนตั้งใจมาเป็นออแพร์จะมาเที่ยว ก็ทำได้แน่นอน เพราะว่าออแพร์หลายคนมากที่เก้รู้จักนะคะ อย่างเพื่อนต่างชาติเก้อะออแพร์ต่างชาติเนี่ยที่เป็นออแพร์ฝั่งยุโรป เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์ หรือมาจากหลาย ๆ ประเทศเนี่ย คือเขาอะมาที่เนี่ยเพื่อมาท่องเที่ยวล้วนๆเลยอะเหมือนแบบมาหาประสบการณ์ gap year กับเขาก่อนที่เขาจะเข้ามหาลัย เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ของเก้เนี่ยที่ไม่ใช่คนไทยอะนะคะที่มาจากฝั่งยุโรปเนี่ยจะอายุประมาณแบบ 18 19 20 21 คือแบบจะแบบต้นๆนะ20 ต้นๆ ซึ่งคือพวกเนี้ยเขาอะเหมือนจบ high school ก็คือเหมือนจบม.6 มา แล้วเขาก็สามารถที่จะสมัครมาเป็นออแพร์ได้เลย ซึ่งแตกต่างจากกับที่ไทยเนาะที่แบบว่าต้องเรียนจบมหาลัยก่อนปี 4 แล้ว you ถึงจะสมัครได้อะไรได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพราะอะไรนะคะ แต่ก็มันจะเป็นแบบนี้คือพวกเขาเนี่ยจะแบบว่ามาแบบท่องเที่ยวเต็มที่เพื่อนเก้ที่เก้รู้จักนะคะเขามาเป็นออแพร์2ปีใช่ไหมมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เขาเที่ยวทั้งหมดแบบ 37 state อะรัฐ 37 รัฐอะใน 2 ปีอะทุกคน คือการเป็นออแพร์นะ เราเที่ยวเราจะมีวันหยุดเวเคชั่นทั้งหมด 14 วันต่อปีนะคะ 2 ปีเราก็ได้ 28 แต่ว่าก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตกลงกับ host family นะคะว่า เฮ้ย เราจะไปเที่ยวแบบ 14 วันรวดแบบลา take away ไป 14 วันรวด หรือว่าเราจะแบบแบ่งยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่ยกตัวอย่าง host เก้อย่างเงี้ยเขาให้วันหยุดเก้ฟรีฟรีเยอะมาก เพราะว่าบางทีเขาก็แบบไปเวเคชั่นกับครอบครัวเขาแล้วเขาก็เออ you are more than welcome นะ แต่ you ไม่ไปก็ได้ก็แล้วแต่คือเก้อาจจะไม่ไปก็ได้ ก็เอาวันหยุดที่ host เก้ไม่อยู่บ้าน ลูกไม่อยู่บ้านเก้ไม่ต้องดูแลน้องอะ่ะเก้ก็เอาวันหยุดเหล่านั้นอ่ะเออไปเที่ยวเหมือนกัน บางบ้านเขาก็จะแบบเอองั้น you แบบเอาเป็นแบบวัน vacation you เลยนะ แต่เก้ก็มองว่ามันไม่แฟร์ไงบางที เพราะว่าเราไม่ได้plan ที่จะไปช่วงเวลาเนี้ย แต่แบบ host family บางคนก็แบบเหมือน take advantage อะแต่ว่า anyways นะคะ ก็คือนั่นแหละ you มีเวลาเที่ยว you มีเที่ยวแน่นอน แต่ช่วงนี้โควิดอะไรต่างๆ มันก็ทำให้การเที่ยวมันมีการข้อจำกัดนะ แต่ก็เที่ยวได้นะคะ ตอนนี้ที่อเมริกาจะบอกว่ามันค่อนข้างจะกลับมาสู่สภาวะเกือบปกตินะคะ เพราะว่าวัคซีนก็หลายล้านโดสแล้วนะคะที่คนอเมริกาหรือว่าอย่างตัวเก้เก้ก็ได้รับโควิดวัคซีนแล้วนะ เหมือนอเมริกากลับมาคึกครื้นอีกรอบนึงแล้วนะคะ เกือบจะเป็นปกติเนาะยังไงก็ตามแต่อย่างที่เก้บอกนะคะ พอแน่นอนในการใช้จ่ายในการท่องเที่ยวนะจ๊ะ มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเงินนะ ถ้าทุกคนรู้จักการบริหารจัดการเงินเก้เก้บอกได้เลยตรงนี้ว่ามันเพียงพอแน่นอน คือไม่ต้องห่วง เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเราแทบจะไม่ได้เสียอะไรเลย คือมันแทบจะไม่ได้จ่ายอะไรเลย ก็คือสิ่งที่เราต้องจ่ายก็มีเรื่องของ เนี่ย ยกตัวอย่างของเก้นะ ถ้าเก้อยู่บ้านเช้ากลางวันเย็นอาหารที่อยู่ในบ้านทุกอย่างกินได้หมดนะ ค่ารถแบบขับรถอะไรอย่างนี้ host ก็เป็นคนจ่ายให้นะ weekday host จ่าย weekend เก้จ่าย มันก็ make sense เนาะแล้วก็จิปาถะต่างๆ การกินข้าวนอกบ้าน การไปเที่ยว เงินของออแพร์ก็จะได้ทุกๆ สัปดาห์นะคะ หรือ 2 สัปดาห์ เราจะต้องมีการตกลงกับ host ให้มันเรียบร้อยนะคะ มาเป็นออแพร์ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะไม่มีเงินหรือว่ามันจะไม่เพียงพอต่อการจับจ่ายใช้สอยที่อเมริกา มันไม่ได้อับจนอะคือมันไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยเงินน้อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมคืออย่าเอาเงินค่าเงินของเราที่เราได้รับอะไปเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นๆในอเมริกาที่เหมือนแบบเขาได้อย่างต่ำ10 ดอล15 ดอลอะไรแบบนี้ซึ่งเราอย่าลืมว่าเราไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้น คือมันเพียงพอแน่นอนค่ะเก้ confirm นะจ๊ะ เก้ก็ได้รับคำถามตรงนี้จากเพื่อนๆน้องๆเหมือนกันนะคะ ว่าแบบพี่เก้คะมันพอเหรอคะอะไรยังไงก็พอแน่นอนนะจ๊ะตอบคำถามนี้ โอเคทุกคน เอาจริง ๆ นะก็คือถ้ามีคำหยาบอะไรหลุดไปบ้างก็ใครไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเก้พยายามที่จะแชร์ไลฟ์สไตล์แล้วก็พยายามที่จะพูดให้เหมือนเก้คุยกับเพื่อน พูดมึงกูอะไรก็อย่าถือสานะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าเก้เป็นเพื่อนเนาะมีอะไรก็ปรึกษาทักมาหากันได้เสมอนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เก้คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เก้จะต้องลาไปก่อนนะ วันนี้ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้เก้ด้วยนะคะ ก็ยังไงอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากจะให้พาไปไหน อยากจะให้แบบพี่เก้คะพาไปดูร้านขายยาหน่อยค่ะ พี่เก้คะพาไปดูห้างวอลมาร์ทหน่อยค่ะ พี่เก้คะ ทักมาบอกได้นะคะ ตอนนี้เก้กลับมาทำคลิป เยอะขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับข้อความจากพี่ๆน้องๆเยอะแยะมากมายก็ขอบคุณนะคะที่ support กันเนาะวันนี้ไปจริง ๆ แล้วทุกคนไปจริง ๆ แล้วพูดมาเยอะแล้วเจ็บคอ ก็เดี๋ยวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ